ราศีที่ในช่วงนี้หุ้นส่วน คนรัก พารวยได้แก่ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ เรื่องดีเป็นเรื่องที่เป็นมงคล แล้วเรื่องนี้ ใช้ไม่ได้ผลกับพระ ใช้ไม่ได้ผลกับคนโสด เพราะว่าหุ้นส่วนคนรัก จะเป็นทั้งคนรัก คู่รัก ผัวเมีย สามีภรรยาอะไรก็ตามที หรือจะแปลว่า หุ้นส่วนที่รู้จิตรู้ใจ มีไมตรีจิตสัมพันธ์ ปรารถนาดีต่อกัน มันจะพากันรวย คือชาวราศีกรกฎ เหตุผลเพราะเวลานี้ ดาวการเงินของชาวราศีกรกฎคือดาวอาทิตย์ จะโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายน แล้วก็เล็งกับดาวเสาร์คู่ธาตุไฟ ไฟลุก รุนแรงโชติช่วงเงินทองไหลมาเทมา แปลว่า ถ้าขยัน ถ้ามีกิจกรรมร่วมถ้าร่วมรักสามัคคีกิจกรรมในวิถีจะนำพามาซึ่งเงินทองในหลายสถานทั้งเงินหน้าบ้านเงินหลังบ้านเงินสารพัดเงินสารพันแล้วดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของสินค้าอุปโภคบริโภคของกินของใช้เงินทองความสุข อาหารการกินโคจรเดินหน้าในเรือนการเงินตั้งแต่สองสิงหามี มีลักษณะที่เรียกว่าเสิร์ชคือรวดเร็วและโคจรอยู่อย่างนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา แปลว่าคุณที่เกิดในราศีกรกฎ มีดาวตัวร่วมก็คือดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์คู่สมพลอยู่ในเรือนการเงิน ดาวอังคารจรอยู่ในเรือนลาภะตั้งแต่กรกฎาที่ผ่านมาจนถึงวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคม ดาวอังคารกัมมะลาภะอยู่สี่สิบห้าวัน แปลว่าสิ่งที่จับสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำอันเกี่ยวข้ององค์ประกอบของการงานทั้งทำด้วยตัวเองทั้งร่วมกันทำกับใครด้วยไมตรีจิตสมานฉันท์ล้วนจะเป็นองค์ประกอบที่จะเป็นราชาโชค คือรุ่งโรจน์เพราะดาวอังคารจรเป็นราชาโชค แล้วหลังจากนั้นดาวอังคารก็จะจรมาหนุนชะตา ดาวพุธจรทับดวงชะตาตั้งแต่สิบสองสิงหาเดินหน้าไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเลยนะเพราะฉะนั้น สมองปลอดโปร่งคิดออกบอกถูกเห็นในกิจกรรมที่จะกระทำดังนั้นแปลว่าชาวราศีกรกฎจะมีเรื่องหุ้นส่วน คนรัก พารวยได้รับเงินจากการที่จะทำกิจกรรมกับหุ้นส่วนคุณมีกิจการคุณมี partner คุณมี เอเจนซี่หรือบริษัทโฆษณาจะมาติดต่อทำธุรกรรมหรือบริษัทคู่ค้าที่ชักช้ายื้อยุด ในการจ่ายเงินพอปักหลังเดือนสิงหา ต้องจ่าย นะประกาศสิทธิ์เลยต้องจ่าย เดี๋ยวมีทางเร่งให้จ่ายต้องทำอย่างไร ทำบุญทำบุญถวายเทียนพรรษาระหว่างพรรษาที่ทำได้หรือค่าน้ำค่าไฟหลอดไฟในวัดที่เรามีศรัทธาเอาเลยเขียนแผ่นทองสร้างพระหล่อพระ ที่ธรรมอุทยานของหลวงปู่ศิลาจังหวัดกาฬสินธุ์นะธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลากาฬสินธุ์ไม่ใช่ที่วัดพระธาตุหลวงหินนะที่ธรรมอุทยาน มีการจัดสร้างรูปหล่อหลวงปู่ศิลาสูง แปดเก้า เมตร ให้คนไปเขียนแผ่นทองไปร่วมบุญบริจาคนะไปเลยใช้องค์อนาถบิณฑิกมหาเศรษฐีเศรษฐีผู้มีความใจบุญตั้งแต่สมัยพุทธกาลสร้างเชียงวันมหาวิหารเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้หุ้นส่วนคนรักพารวยได้แก่ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ